ครับผมก็สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ yutthapongchanal นะครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆนะครับ คุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาทุกๆท่านนะครับ อยู่กับผมแอดมินยุทธนะครับ ก็ยังคงมีหลากหลายเรื่องราวนะครับ เกี่ยวกับของทุเรียนนะครับ ผมช่วงนี้เป็นช่วงของฤดูกาลออกดอกนะครับ ผมก็มีการซื้อขายกันนะครับ อย่างที่ผมรายงานไปนะครับ อย่างเช่นวันนี้นะครับผมวันพุธที่สิบนะครับ ก็มีสอบถามราคาเข้ามานะครับ ช่วงนี้ก็มีการขายกันอยู่นะครับผมเองก็มีราคามาค่อนข้างที่จะหลายไซส์หลายขนาดด้วยกันนะครับ มีมาเพื่อเป็นแนวทางให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เพื่อเป็นการ ค้าขายนะครับในแนวทางนะครับของวงการทุเรียนนะครับ ก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับ ผมจะเริ่มให้ที่ เอ บี ซี นะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับผมเกรด C เอ่อ เอ บี ซี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ C ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม เอ บี อยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าถึงหนึ่งร้อยแปดสิบห้านะครับเกรด C อยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบห้า บาทครับส่วนเกรด D นะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสิบ บาทครับน้ำหนักตั้งแต่ หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดเก้า เป็นต้นไปนะครับผม ส่วนตกไซส์ตำหนินะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยห้า บาทนะครับอินโดนะครับ สองถึงหก โลอยู่ที่เก้าสิบห้านะครับโบสวยอยู่ที่หกสิบ จัมโบ้นางอยู่ที่เจ็ดสิบห้านะครับน้ำหนัก หกถึงแปด กิโลกรัมครับผมนี่คือราคาทุเรียนของวันนี้นะครับผมวันที่สิบนะครับ yutthapong Chanal อัปเดตให้นะครับผมขอบคุณทุกท่านเลยที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับสำหรับ พรุ่งนี้นะครับหรือวันต่อๆไปเนี่ยสำหรับ ความเคลื่อนไหวยังไงนะครับของทุเรียนในช่วงนี้นะครับผมจะอัปเดตให้นะครับก็ยังพอมีขายอยู่นะครับของภาคตะวันออกก็มีหลงฤดูมานะครับก็ อยู่ที่ ราคาประมาณนี้นะครับของวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับคิดถึงทุกท่านเหมือนเดิมนะครับก็อัปเดตคลิปให้นะครับผมขอให้ทุกท่านโชคดีค้าขายร่ำรวยครับคิดสิ่งใดสมความปรารถนาวันนี้ยุทธพงศ์ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ